สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มในสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองประจำวันสำหรับกราฟทองค่ะ มาเจอ area แนวต้านที่เป็นโซน weak นะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นต้าน weak ค่ะเมื่อวานนะคะ แต่ว่าแท่ง day วันนี้ยังจบเขียวนะ เขาบอกว่าอะไรมีแรง buy อยู่นะคะ มีแรง buy ดังนั้นก็ต้องไป buy ที่รับเนาะ เพราะตรงนี้โซนต้านนะคะ คือการที่บอกว่าโซนต้านหมายได้หมายความว่ามันตรงเนี้ยมันจะมีส่วนที่เทขาย แต่ว่าขายมากน้อย อันนั้นต้องไปดูหน้างานว่าขายถึงไหน จะ sell ถึงไหนแล้วเก็บตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้ากราฟมีแรงขึ้นอยู่ก็ยังจะยังไม่ลง เดี๋ยวมาดู เอช สี่ อ่ะ เอช สี่ ก็เริ่มแบบว่ามีแรง sell มาบ้างนะคะ เอช สี่ นะ ไปดูที่ เอช หนึ่ง ค่ะ นะคะ เอช หนึ่ง สำหรับ เอช หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้ดูได้เลยว่าแบบถ้าวันนี้ยืนเหนือราคาเมื่อคืนไปถึงราคาสูงสุดอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะคะ อ่า หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง โอเค วันนี้นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นรับนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นรับ วันนี้รับทองอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ถ้าลงมาตรงนี้แน่นอนจะมีคน buy เพราะว่าตรงนี้โซนต้าน weak นะคะ ก็อยู่ที่ว่าตลาดจะตัดสินใจลงมาก่อนไหม หรือว่ามันจะเป็นลักษณะของการโยกอะค่ะ เป็นลักษณะการทำเทรนโยกเพื่อขึ้น ก็ยังอยู่ในเทรนขึ้นอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ในเทรนขึ้น ถ้ามาตรงนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเทรนขึ้นนะคะ เพราะว่า pattern ของกราฟก็คือยังอยู่ในเทรนขึ้นแบบนี้ ยังอยู่ในลู่วิ่งของการขึ้น ดังนั้นก็เทรดหน้า buy แล้วก็ต้องมา buy ที่รับ มันยังอยู่ในลู่วิ่งของการขึ้นนะคะ ถ้าเทรดหน้า buy ให้มา buy ที่รับ และอีกอย่างคืออย่างที่โค้ชบอกว่าโค้ชแพมเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่อ่านกราฟหน้างาน เช็คหน้างานตลอดเลยว่าบางครั้งก็ไม่มาที่รับก็ขึ้นไปเลย อย่างเมื่อวานก็ไม่ถึงแนวรับก็ขึ้นไปเลย อันนั้นก็สามารถหาจุดเข้า buy ได้ แล้วก็ทำกำไรได้เช่นกันนะคะ โอเคนะคะ ก็อยู่ที่ว่าวันนี้จะลงมาไหม ถ้าไม่ลงมาก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง โค้ชค่ะ แล้วเรา sell มาได้ไหมนะคะ ถามว่า sell ได้ไหม sell ได้ค่ะนะคะ แต่ว่ามันจะลงมากลงน้อยมันไปว่ากัน แต่ว่าถ้าโค้ชแพมเลือกเทรด day มอง buy เนี่ย ก็จะเลือกฝั่ง buy มากกว่านะคะ แล้วก็เลือกเวลาตลาดด้วย เลือกเวลาเข้าเทรดด้วยนะคะ โค้ชแพมก็จะเริ่มที่ สิบสามนาฬิกาถึง สามทุ่มของทุกวันนะคะ ในการเข้าทำการเทรด โอเค นี่คือแผนการเทรดของเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการวิเคราะห์กราฟทองนะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน วันนี้ยังเป็นวันสงกรานต์อยู่นะคะ แล้วก็เป็นวันครอบครัว ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับการอยู่ครอบครัว แล้วก็นะคะ มีความสุขกันทุกๆท่านเลย แล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการเทรด แล้วก็มีกำไรในทุกๆวัน ก็ยินดีกับทุกๆกำไร ไม่ว่าเมื่อวานก็คือกำไรเวอร์วังมาก กำไรจุกมาก ยินดีกับทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็ทุกๆวันก็เป็นแบบนี้และตลอดไปนะคะ ขอให้ท่านมีกำไรจากการเทรด Forex แล้วก็มีความมั่งคั่งในชีวิต มีความสุขในชีวิต ทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ธนโรจน์ สองสาม สี่ ไอ ดี ไลน์โค้ชฐนโรจน์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจถามเรื่องคอร์สไม่ว่าจะเป็นคอร์สพื้นฐาน คอร์สเทคนิคทำกำไร คอร์สทอง ห้า นาที และคอร์สทอง private ถ้าสนใจการเทรดกราฟทองนะคะ แนะนำคอร์ส private เทรดทองทุก time frame และก็นะคะคอร์สทอง ห้า นาทีนั่นเองนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสด